จากโพสต์ข้อความบนโลกโซเชียลมีเดียที่ว่าการรับประทานยาไมเกรนที่ผิดวิธี ไม่ว่าจะรับประทานมากเกินไปหรือรับประทานยาซ้ำซ้อน มีโอกาสเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ วันนี้ทีมข่าว Social Scan จะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ว่าประเด็นที่ว่านี้ชัวร์หรือมั่ว
ไมเกรนมีหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ตอนนี้อยู่ในโลกโซเชียลอยู่เขาเรียกว่ากลุ่ม Cafergot หรือว่า ergotamine นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยฤทธิ์ของยามันทำให้หลอดเลือดตีบลง เพราะฉะนั้นอันตรายก็เกิดจากอันตรายที่หลอดเลือดตีบ ถ้าเป็นปลายมือปลายเท้าเริ่มแรกปลายมือปลายเท้าก็จะเย็นนะคะ หลังจากนั้นขาดเลือดเราก็จะเห็นตามรูปว่ามันดำ แล้วบางคนจะต้องตัด มือตัดเท้าออก อันนี้เกิดจากหลอดเลือดส่วนปลาย ส่วนที่อันตรายมากๆก็คือเกิดจากหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองนะคะ ถ้ามันตีบขึ้นมาก็จะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดและอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้ก็บางคนทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ
สิ่งสำคัญอย่างแรกก่อนทานยาไมเกรนคือต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าอาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นเป็นการปวดไมเกรน หรือปวดเมื่อยล้าจากการทำงานกันแน่ หากไม่มั่นใจควรให้แพทย์ยืนยันก่อน และถ้าเป็นกรณีปวดไมเกรนจริง ก็ต้องรู้วิธีรับประทานยาที่ไม่มากและนานจนเกินไป
เราต้องรู้ว่ากินแบบไหนมันอันตราย ก็คือกินเยอะไปและกินนานไปนะคะ ปกติยากลุ่มนี้ ให้รีบกินตั้งแต่เริ่มปวดหัว แล้วมันจะเม็ดเดียวอยู่ไม่ต้องกินหลายเม็ด บางคนรอปวดหัวมากแล้วไปกิน ก็ต้องเบิ้ลหลายเม็ด อันนี้ก็ทำให้เกิดโอเวอร์โดสขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เขามี limit อยู่ ไม่ควรกินเกิน 6 เม็ดต่อวัน หรือประมาณ 20 เม็ดต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้ามาหาหมอส่วนใหญ่หมอไม่ให้กินเกิน 10 เม็ดต่อเดือน คือน้อยมากๆ ถ้ากินตามที่เรา limit แล้ว overdose ก็จะไม่มี อันนี้ก็จะปลอดภัยค่ะ วิธีทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่กินยายกตัวอย่างเช่น เวลาปวดศีรษะ แล้วก็เข้าไปนอนในที่เงียบๆมืดๆเย็นๆ หาผ้าเย็นประคบนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าการกายภาพบำบัด การนวด การฝังเข็ม หรือว่าการฉีดโบทูลินัมท็อกซิน บริเวณ กล้ามเนื้อรอบๆศีรษะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเรื่องไมเกรนได้
คุณผู้ชมคะอันตรายจากการรับประทานยาไมเกรนที่ผิดวิธีเนี่ยร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นถ้าหากปวดหัวนะคะไม่ควรที่จะไปซื้อยาไมเกรนมารับประทานเอง หรือถ้าไม่สบายไปพบคุณหมอ ก็ควรแจ้งให้ท่านทราบว่าเรารับประทานยาอะไรไปบ้างทั้งหมดนี้ก็เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ทีมข่าว Social Scan เช็คแล้วชัวร์ค่ะ